เพราะเศรษฐกิจแบบนี้ไงมันทำให้ฉันต้องเป็นโจรโอ้โหชีวิตเฮ้ยเปิดประตูหน่อยครับโอ้อะไรวะใจร้ายกับโจรจริงๆเลยนะเนี่ยมาทำการทำลายกำแพงเลยและการทุบโอ้โหเอาหัวทุบกำแพงคิดดีแล้วเหรอวันนี้โอ้โห ทำไมกำแพงมันแข็งแบบนี้ไม่ได้ละไม่ได้และใช้หัวไม่ได้ถ้าอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้แล้วป้านี่ล่ออะไรก็ไม่รู้ทุบนี่ทุบแตกเถอะขอร้องละขอร้องละโอ้โหชิบหายทุบจนเหนื่อยอย่างนี้มันต้องใช้หมัดมวยเนยมวยไทยเป็นไงล่ะนี่ไม่ใช่มวยกลมขแมนะบอกไว้ก่อนมวยไทยนี่ ต่อยกำแพงกำแพงแตกแล้วโอ้โห หมาใครวะเนี่ยหมาล็อกไว้เหรอ นี่อ่ะหนูชอบกินเนื้อเปล่านี่อ่ะเอาไปกินนะไปกินอืมเป็นไงอร่อยเปล่าอร่อยเปล่านี่กินไปกินไปอย่ากัดฉันนะบอกไว้ก่อนนะโอเคชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันกัดไหมเนี่ยดูท่าทางโอ้โหไม่ได้เอาละมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหเคี้ยวดูเคี้ยวมันดิอ่ะหนูชอบกินกระดูกเปล่ากระดูกไปกินนะอ่ะกินอ่ะ กินไหมโอ้โหเอาปลาไปแล้วปลาไปแล้วเออวิ่งไปเอาวิ่งไปเอาอู้รอดแล้วยองกายองกาอุ้ยมีใครเห็นบ่นออุ้ยไม่มีใครเห็น เสียวใส่เหลือเกินเอาไงดีบันไดแล้วละกันนี่ค่อยๆไต่ไปเป็นงู หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะจ๊ะเออไม่มีใครเห็นแน่นอน โอ้โห ในนี้มันมีแต่เสื้อผ้านักโทษและก็มีคุณตำรวจเฝ้าประตูอยู่ใช่ไหมอย่างนี้เราต้องเอ่อนี่ไง เอารถเข็นไปเนียนๆไปนะคะไม่ค่อยเห็นไปเอาแอบแอบแอบฮัลโหลเออไม่มีใครเห็นจ้าเออตำรวจมองไม่เห็น เฮ้ยวิ่งดีกว่าเดี๋ยวตำรวจจับได้เอาละมึงโอ้โหลวดหนามเต็มเลยเอาไงดีคะอุ้ยดูดิดูดิเออเอางี้กันอันแรกไม่รู้ทำไงค่อยๆย่องไปหวังว่าจะไม่มีใครจับได้นะอ่าชิบหายแล้วกูโดนอะไรวะเนี่ยอ๋ออะไรวะโอ้ฉันคิดว่าไม่ได้แล้วล่ะอย่างนี้มันจะต้องปีนรั้วไปสินะโอ้ หวังว่าหนามจะไม่ทิ่มเท้าฉันนะเอาละเล็งให้ดีจังหวะนี้แล้วกระโดดไปเลยครับผมโอ้โห กระโดดได้สูงจริงๆนี่กูเป็นยอดมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยฝากประตูอยู่จะไม่ให้ฉันออกไปหรือไงวะโอเคเราต้องเอาใช้บุหรี่เลยกันพี่สนใจจะสูบบุหรี่สักมวนไหมอะลองสูบก่อนนะจะได้ใจเย็นๆโอ้โหเป็นคนรักสุขภาพอีกถ้าอย่างนั้นจะต้องโทรโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์ดีกว่าทำอะไรอ่ะให้พี่โทรศัพท์ให้พี่เขาอะไรน่ะพี่เขาเอาโทรศัพท์ไปทำอะไรอย่าบอกนะว่าไปคอวิดีโอหาแฟนน่ะโอ้โหดูเหมือนว่าตำรวจคนนี้กำลังเล่นสนุกเกอร์อยู่นะคะ เอาไงดีปิดไฟดีกว่าเขาจะได้มองไม่เห็นค่อยๆย่องไปหวังว่าตำรวจจะไม่เห็นฉันนะ จังหวะนี้โอ้โหตำรวจเปิดไฟได้พอดี ปิดไฟไม่ได้ผลอย่างนี้มันจะต้องเปิดทีวีแล้วกันนี่เปิดไปเลยจ้าปึ๊บเปิดสาวเซ็กซี่ยืนอยู่หน้าริมทะเลให้ตำรวจดูเอ้ยเข้าห้องไหนดีวะเนี่ยโหมีต้องสามห้องเอาเข้าห้องนี้เลยกันนะจ๊ะปึ๊บย่องเข้ามาดูดิว่ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีคนพื้นที่ว่างโอ้โหมีคนนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เอาไงดีปลอมเป็นผีเลยละกันนี่แกเห็นผีหรือเปล่าแกเคยเห็นผีหรือเปล่าเอ <laughs> บอกว่ามันจะไม่เห็นนะค่อยๆย่องไปจ้ามึงก็จะขยโยกตัวทำไมก่อน <laughs> แล้วมึงจะไปหลอกมันทำไมก่อนเนี่ยเอา วันนี้เราต้องใช้อันนี้เลยนี่ปลอมตัวจ้า Hello welcome สวัสดีครับนี่ฉีดใส่แม่งเลยให้มันแสบตาโอ้โหเอาให้มันหลับโอ้โหเรานี่ฉลาดเกินไปไหมโอ้โหปีนไปเลยจ้าปีนแบบโจรโอ้ my god นี่เราต้องมาปีนท่อที่มันโคตรจะเหม็นโอ้นี่มันหนูนี่นา Hello นี่แกมาทำอะไรบนบ้านฉันเนี่ยฉันขอผ่านทางหน่อยละกันนะนี่เอาชีสไปฉันมีค่าจ้างนี่เอาชีสไปกินชีสนี่แบบเป็นชีสราคาแพงมากห้าล้านกว่าบาทเนื้อมันนุ่มหอมหวาน ต้องชาย่องมีตำรวจนั่งอ่านหนังสืออยู่ตำรวจเป็นหนอนหนังสือแล้วเนี่ยชอบอ่านหนังสือเอาละยังไงดีวันนี้ อย่างนี้เราต้องสะกดจิตเปิดเพลงสะกดจิตแล้วกันนะคะบอกเขาบอกว่าเพลงสะกดจิตจะทำให้ตำรวจเคลิ้มแล้วก็หลับอ้าวชิบหายแล้วหลับทั้งคู่จ้าจังหวะนี้ใช้บทได้ผลใช่ไหมย่ะอย่างนี้มันจะต้องใช้อ่าเปิดเพลงกล่อมเด็กด้วยกันโอ้ฮามีฮามีแน่ออสเบลสบอลมีโบเรียบร้อยหลับโอ้โห ฉลาดปราดเปรื่องตำรวจตำรวจทำงานแข่งขันขยันจริงๆอย่างนี้มันต้องเปิดพัดลมแล้วป้าให้หนังสือมันกระจายนั่นไงหนังสือโปะหน้าไปเลย <laughs> จังหวะนี้ก็เสือเพ่นดีครับจังหวะนี้ ขานจ้าขานจ้าหวังว่าคงไม่เห็นเรานะอ่าเอาไงดีเอาไงดีอ่าเอานี่ทำให้กรอบรูปมันตกปุ๊บนี่อย่างนี้มันจะต้องก้มไปเก็บใช่ไหมแล้วก็วิ่งไปเลยครับผมจังหวะนี้เอาสะดุดโถยมึงเดินโง่มากนี่อย่างนี้มันจะต้องทำให้ไฟดับสักหน่อยยิงหนังกระติกเลยจ้าตูมเรียบร้อยอ่าชิบหายแล้วไฟตกต่อหน้ากูเลยอ้าวกูโง่จริงๆเลยเนี่ยตอนนี้เหลือตัวเลือกสุดท้ายนะคะไม่รู้ก็ไม่ว่าจะว่ายังไงแล้วนะทำให้แจกันแตกแล้วกันโพะเรียบร้อยจังหวะนี้เป็นยังไงล่ะได้ข่าวว่าแจกันอันเนี้ยราคาประมาณห้าร้อยล้านนี่เป็นลมตายไปเลยตำรวจนะคะโอ้โหนี่มันเพื่อนเก่าเรานี่ว่าอย่างนี้เราต้องช่วยนะจังหวะนี้รอแป๊บหนึ่งนะนายสมโชคนี่เรากำลังไขกุญแจอยู่นะรอแป๊บหนึ่งกำลังไขอยู่ชิบหายแล้วไขได้ปะเดี๋ยวโอเคไขได้แล้วออกมาออกมากลับไปหายายสมศรีแม่ของนายนะเหมือนว่านางชนีตำรวจนั่นกำลังเสริมสวยอยู่เขาบอกว่าตำรวจผู้หญิงเขาจะกลัวแมลงสาบหรือเปล่าไปเลยจีจี้ลูกพ่อแมลงสาบไปแล้วจะแวจะแวจะแวอ้ายแมลงสาบคิดไว้เป็นลมแป๊บตำรวจคนนี้มันทำอะไรของมันวะมีใบเขียวใบแดงใบเหลืองหรือว่าตำรวจคนนี้เขาจะเป็นอ่าเป็นอะไรอะกรรมการกรรมการเราฟุตบอลเหรอไม่ใช่อ่ะเดี๋ยว อะไรของกูเนี่ยโดนจับเลยคุณตำรวจครับอย่าเพิ่งยิงผมนะครับ ใบแดงก็ไม่ได้งั้นใบเขียวแล้วกันมองเป็นแบบว่าเป็นมิตรสุดแล้วสีเขียวนะไม่รู้นะเดาเอานะคะเอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหสัญญาณเตือนใบเหลืองแล้วเนี่ยใบเหลืองนำโชคสินะงั้นต้องใบเหลืองสินะนี่เรียบร้อยเปิดได้แล้วตำรวจนั่งโง่ไม่เห็นหรือไงบันไลเลี้ยวประตูล็อกเปิดยังไงก่อนนี่อย่างนี้มันจะต้องใช้อุปกรณ์นะคะการใช้ร่างกายไปเสี่ยงกับประตูนี่เป็นอะไรที่โง่เขลามากๆเลยนะจ๊ะนี่พ่นเข้าไปโอ้โหกูพ่นพ่นจนแก๊สจะหมดแล้วกูยังไม่เปิดไม่ได้เลยอะไรกันนี้ต้องใช้ร่างกายของเราเพื่อไปสู้กับประตูอย่างนั้นเหรอนี่กระโดดถีบไปเลยไปจับพัดลมโอ้โห โอ้ my god แมงมุมแมงมุมเยอะมากเลยแมงมุมมาขยุ่มรังคาแมวกินปลาหมากระทุงก้นนี่แลบลิ้นใส่เลยละกันบอกไว้เลยฉันไม่กลัวหรอกนะพวกแมงมุมหน้าโง่นี่แลบลิ้นใส่เลยละกันไปเลยจ้าเรียบร้อยนี่แมงมุมกลัวลิ้นเหรอ แต่ข้างบนมันมีรูให้เราปีนอยู่นะคะเราจะต้องอ่าพี่คิดว่าบันไดคงใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเกมมันจะต้องกวนๆอะไรเราสักอย่างหนึ่งนี่แหละเราจะต้องขุดนะคะขุดรูไปเลยจ้าแบบนักโทษในตำนานอ่ะที่เขาขุดรูหนีอ่ะเออเคยดูเปล่าขุดขุดไปนะคะนี่เป็นรูแล้วจังหวะนี้ละอ่ะอ่ะแล้วมึงไม่ลงไปหรอมึงแค่ดีใจเลยมึงไม่เห็นลงเลยโอ้โห อยู่ในหลุมอยู่ใต้ดินแล้วมีหมาล็อกไว้เหรอแล้วก็มีตำรวจโอ้ยเอาไงดีอ่าใช้พลังงานจากธรรมชาติดิฟ้านี่มีหิ่งห้อยน่ารักด้วยจุบุจุบุโอ้โห น่ารักจริงๆเลยหิ่งห้อยพวกนี้เป็นยังไงใช้พลังของธรรมชาติปีนขึ้นไปครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โห มีอะไรอยู่เนี่ยดักอยู่ใช่ป่ะอย่างนี้เราจะต้องปลอมตัวเป็นหมานี่โอ้ยนี่ครับระวังนะฮะระวังอย่าไปโดนสปอตไลท์เด็ดขาดผมคือหมา <laughs> อย่าทำอะไรผมเลยผมคือหมาน่ารักที่โดนปล่อยมา วิ่งสิครับโอ้โห ประตูมรณะถ้าตูดโดนนี่คือตูดขาดแน่นอนนะจ๊ะจังหวะนี้นี่สายดำเลยละกัน <laughs> จังหวะนี้ครับตัดไปเลยตัดไปเลยไอ้หนุ่มนี่เรียบร้อยสายดำที่แท้ทรูโอ้ยตำรวจยืนฉี่หรือเปล่าเนี่ยท่าทางเหมือนตำรวจยืนฉี่นะจังหวะนี้เราจะต้องใช้ก้อนหินนะจ๊ะปาหัวตำรวจไปเลยจ้าตำรวจหน้าหมาหันหน้ามาหน่อยจ้านี่ปาไปทางอื่นนะจ๊ะไม่ได้ปาใส่ตำรวจเป็นความคิดที่ฉลาดมากๆเรียบร้อยวิ่งสิจ้าเอ๋วิ่งวิ่งสิเอ๋วิ่งจังหวะนี้